หจก.แก้วมณีสมุนไพรรับผลิตและจำหน่ายสมุนไพรเพื่อสุขภาพ เพื่อสืบสานงานผลิตยาไทยของครอบครัว จึงเป็นเหตุผลในการผลักดันธุรกิจยาไทย ให้คนไทยได้มีโอกาสใช้ยาที่ผลิตโดยคนไทย ใช้สมุนไพรในประเทศไทย โดยเริ่มต้นจากการปรุงยาเพื่อรักษาใช้กันในครัวเรือนและคนใกล้ชิด พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนส่งผลให้เป็นธุรกิจในปัจจุบัน วิธีการผลิตยาไทยไม่ขึ้นกับสารสังเคราะห์และเคมี ส่งเสริมการกินอยู่แบบไทย นำมาประยุกต์ใช้กับสภาวะการเป็นอยู่ในปัจจุบันได้อย่างลงตัว ยาสมุนไพรยอดนิยมได้แก่ P&P สูตรพิเศษลดไขมัน พีซิตบรรเทาเบาหวาน ซิตาเฮิร์บ แก้ไข้ตัวร้อน ซีมิกขมิ้นรวม บรรเทาอาการระบบทางเดินอาหาร ท้องแน่น อืดเฟ้อ และยาสมุนไพรอื่นๆอีกมากมาย ได้รับการรับรองโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ FMP สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line@ @keawmaneeherb แก้วมณีสมุนไพรสืบทอดตำรับยาไทยมากกว่า100 ปี จากแปลงเกษตรอินทรีย์มาตรฐาน FMP